Snob adventure the Lesson ตอนคู่สิบ จักรวาลอันเวิ้งว้าง มีกาแล็กซี่ที่มีดวงดาวมากมาย มีดวงดาวหลายดวงที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือ ดาว เอส เจ็ดสิบเจ็ด เป็นดาวที่มีสิ่งมีชีวิตหลากหลาย แต่มีสิ่งมีชีวิตเจ้าปัญหาตัวเล็กๆอาศัยอยู่ ชื่อของมันก็คือ เจ้า Snob หมู่บ้านบนยอดเขาโมโม มี Snob อาศัยอยู่หลายตัว ปู่ครับ ผมทำงานเสร็จแล้ว ขอไปเรียนหนังสือกับไอน์สไตน์นะครับ เซโน Snob ที่อาศัยบนภูเขาโมโม มีพลังกระโดดสูงวิ่งเร็วและมีความอยากรู้อยากเห็น เออ ตั้งใจเรียนนะหลาน บ้านของไอน์สไตน์ Snob หนอนหนังสือ เป็นครูสอนหนังสือของเซโน เออ วันนี้ฉันจะสอนเรื่องคู่สิบนะ ตั้งใจฟังอยู่ครับ เออ ยังไงเหรอครับครู ไอน์สไตน์ Snob หนอนหนังสือ เออ คู่สิบก็คือคู่ตัวเลขที่บวกกันได้สิบนะ มีอยู่ห้าคู่นะครับ ก็คือหนึ่งคู่กับเก้านะ หนึ่งกับเก้า สองกับแปด สามกับเจ็ด สี่กับหก แล้วก็ห้ากับห้าตัวมันเองไงล่ะ หนึ่งก็บวกเก้าได้สิบ สองบวกแปดได้สิบ สามบวกเจ็ดได้สิบ สี่บวกหกได้สิบ และห้าบวกห้าได้สิบ อ่ะ อ่ะ พวกนายจำไว้นะ จำไว้นะ นักเรียน ตรงนี้จดไปด้วยนะครับ อย่าลืมจดนะครับ จดไปด้วย เอาละครับ จำได้ยังครับ หนึ่งเก้าสองแปดสามเจ็ดสี่หกห้าห้า ถ้าจำได้แล้ว ฉันขอทดสอบพวกนายหน่อยนะ อ้าว ตอบคำถามฉันหน่อย หนึ่งบวกอะไรได้สิบ เออ เก้าใช่ไหมครับ โอ้ ถูกต้อง เยี่ยมมาก ต่อไป สี่บวกอะไรได้สิบ เออ หกใช่ไหมครับ หก หกใช่ไหมครับ โอ้ เยี่ยมมาก ไทก้า ไทก้า Snob ธาตุไฟ เป็นเพื่อนของเซโน หานะต่อไปนะ สองบวกอะไรได้สิบ อืมแปดใช่ไหมครับผมจำได้ผมจำได้ โอ้เยี่ยมเลยเซโนถูกต้องนะ ต่อไป เจ็ดบวกอะไรได้สิบ อ่าสามใช่ไหมครับครู เฮ้อเยี่ยมมากเลยไทก้านายจำได้สุดยอด อ่าต่อไป ห้าบวกอะไรได้สิบ โอ้อันนี้ง่ายครับผมจำได้มันเลขเหมือนกันครับห้าบวกห้านะครับใช่ไหมครับคุณครู เออพวกนายจำได้หมดเลยใช้ได้เลยนายเป็นนักเรียนที่ดีมากนะมีความจำที่ดี อ่าต่อไปนะ ถ้าพวกนายจำได้แล้วเนี่ยฉันจะลองเพิ่มตัวเลขดูให้เป็นหลักสิบไปเลยแล้วกันนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะพวกนาย หนึ่งบวกสิบเก้าได้เท่าไหร่ นะ นายก็เอาหลักหน่วยที่เป็นคู่สิบบวกกันก่อนหนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปดูที่หลักสิบ หนึ่ง บวกหนึ่งได้สอง อ่าเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสิบเก้าก็ได้ยี่สิบไงล่ะ นะต่อไป สี่บวกสิบหก ได้เท่าไหร่ นะ เอาหลักหน่วยมาบวกกันก่อนสี่กับหกเป็นคู่สิบกันสี่บวกหกได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปมาดูที่หลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง อ่าเพราะฉะนั้นสี่บวกสิบหกก็ได้ยี่สิบ นะ อ่าต่อไปสองบวกสิบสอง ดูที่หลักหน่วยก่อนอีกแล้ว คู่สิบกันสองกับแปดบวกกันได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ สองไงล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นสองบวกสิบแปดก็ได้ยี่สิบ นะ ต่อไป เจ็ดบวกสิบสามได้เท่าไหร่ เจ็ดกับสามบวกกันได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปที่หลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง เพราะฉะนั้นเจ็ดบวกสิบสามก็ได้ยี่สิบ นะ อ่าต่อไปห้าบวกสิบห้าได้เท่าไหร่ ดูที่หลักหน่วยก่อน ห้ากับห้าเป็นคู่สิบกันบวกกันได้สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ต่อไปก็ดูหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองอ่าเพราะฉะนั้น นี่เห็นไหมเพิ่มตัวเลขขึ้นมานะ เออฉันเพิ่มตัวเลข ใน ตัวที่มาบวกเนี่ยนะ ฉันเพิ่มไปอีกสิบเห็นไหม นะพวกนายเห็นไหม ตัวที่มาบวกเนี่ยมันเพิ่มไปอีกสิบ เพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ ทั้งหมด มันก็เลยเพิ่มจากสิบเป็นยี่สิบก็เพิ่มสิบด้วยนะอ่านี่เห็นไหมฮะ ตัวที่มาบวกเพิ่มสิบสังเกตดีนะ ผลลัพธ์ก็เพิ่มจากสิบเป็น เพิ่มอีกสิบจากสิบก็เป็นยี่สิบไงอ่าพวกนายเข้าใจไหม ตรงนี้ เอาละ ถ้านายเข้าใจลองตอบคำถามฉันหน่อย สิบเอ็ดบวกสิบเก้าได้เท่าไหร่ อืม สามสิบใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมเลยนายหัวไวมาก อ่าเพราะอะไรดูที่หลักหน่วยก่อนหนึ่งบวกเก้าเป็น สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง คราวนี้มาดูหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสามโอ้เยี่ยมมากเซโนนายเข้าใจหลักการของการบวกเลขแล้ว เพราะฉะนั้นสิบเอ็ดบวกสิบเก้าก็ได้สามสิบไงเซโนเยี่ยมทีเดียว เออไม่เท่าไรหรอกครับผมก็บวกธรรมดาที่คุณครูสอนนั่นแหละนะฮะ อ่ะต่อไปนะ ยี่สิบสี่บวกยี่สิบหก ได้เท่าไหร่ลองคิดสิ เออห้าสิบใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมมาก เพราะอะไรเพราะสี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปดูที่หลักสิบนะ หลักสิบ สองกับสองบวกกันเป็นสี่แล้วไปทดอีกหนึ่ง สี่บวกอีกหนึ่งก็เลยกลายเป็นห้านะตอบห้าสิบ เยี่ยมมากเลยไทก้า นายคิดออก แหมก็คุณครูสอนดีนะครับ แหม ใช่แล้วใช่แล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เอาละต่อไป สามสิบห้าบวกสี่สิบห้าล่ะ ได้เท่าไหร่ ลองคิดสิ แปดสิบใช่ไหมครับคุณครู อ่าเยี่ยมเลยเซโน่ ห้า บวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปที่หลักสิบนะหลักสิบดูที่หลักสิบ สามบวกสี่เนี่ยมันเป็นเจ็ด เจ็ดไปทดอีกหนึ่งก็เลยกลายเป็นแปดละถูกต้องแล้วได้แปดสิบนะสามสิบห้า บวกสี่สิบห้าก็ได้แปดสิบ เยี่ยมเลยเซโน่ เออคือครับ <laughs> ผมผมตอบเจ็ดสิบครับสงสัยผมจะลืมทดครับ เออใช่ไทก้านายอย่าลืมทด <coughs> อืมถ้านายลืมทดมันจะผิดนะ อืมเออครับคุณครูผมจะไม่ลืมทดนะครับ อ่าถ้าพวกนายบวกคล่องแล้วล่ะก็ลองทำตัวที่หายไปแบบนี้ดูสินะ ห้าบวกห้าเป็นสิบใช่ไหม ห้าบวกอะไรเป็นสิบก็คือห้า นะ แล้วถ้าเกิดห้าบวกอะไรได้ยี่สิบล่ะ เออพวกนายคิดออกไหม เรามาดูที่หลักหน่วยก่อน ห้าบวกอะไรได้สิบถูกไหมฮะ ห้าบวกห้าไงเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปก็มาดูที่หลักสิบ เวลาทดมันต้องไปทดที่หลักสิบนะ เอ้าหนึ่ง ก็บวกอะไรแล้วได้สอง มันก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งถูกไหมหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเพราะฉะนั้นห้าบวกสิบห้าก็จะได้ยี่สิบ พวกนายเข้าใจไหม
Wow.
เฮ้เข้าใจแล้วครับ อ่ะอย่างนั้นลองตอบคำถามฉันหน่อย สามบวกอะไรได้ยี่สิบ คิดสิ อ่าสิบเจ็ดใช่ไหมครับ โอ้เยี่ยมมากนะ เพราะอะไรลองดูดูที่หลักหน่วย สามบวกอะไรแล้วได้สิบ ก็คือเจ็ดถูกไหมสามบวกเจ็ดได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งได้สิบ ต่อไปดูที่หลักสิบ หนึ่งบวกอะไรได้สองล่ะ ก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นสามบวกสิบเจ็ดได้ยี่สิบไง อ่า โอเคต่อไปลองดูสิ หกบวกอะไรได้สามสิบ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับครู อ่ะลองมาดูนะว่าถูกหรือเปล่า ดูที่หลักหน่วย หกบวกอะไรได้สิบ หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปที่หลักสิบ ดูที่หลักสิบนะ หนึ่งบวกอะไรได้สาม ก็คือสองไง เพราะฉะนั้นตอบยี่สิบสี่ไง อ่าถูกไหมหกบวกยี่สิบสี่เป็นสามสิบนั่นเองนะพวกนายลองบวกอีกทีก็ได้ เออถูกต้องแล้วไทก้าเยี่ยมมาก <coughs> โอเคนะ เพราะฉะนั้นเด็ก พวกนายเนี่ยเข้าใจหลักการตรงนี้แล้วล่ะ นะลองมาคิดตามฉันดู สิบหก บวกอะไรเป็นสามสิบอ่าลองคิดดูสิ
Wow.
ดูที่หลักหน่วยก่อน หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปที่หลักสิบ ที่หลักสิบนะหนึ่งกับหนึ่งนี่มันบวกได้สองแล้วนะ สองก็ต้องบวกอีกหนึ่งใช่ไหม ถึงจะได้สามนะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สามไงเพราะฉะนั้น สิบหก บวกกับสิบสี่นั่นเองเป็นสามสิบอ่าเข้าใจไหมล่ะ ต่อไปพวกนายลองดูนะว่าถูกหรือเปล่า สิบหกบวกอะไรเป็นสี่สิบ คิดออกไหม อ้าวเฉลยนะ หกบวกอะไรได้สิบ สี่ใช่ไหมหกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งเหมือนข้างบนเลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกอะไรแล้วได้สี่ ก็คือสองเพราะนั้นสิบหกก็บวกยี่สิบสี่นั่นเองเป็นสี่สิบ นายสังเกตไหมว่า ตัวที่มาบวกเนี่ยเพิ่มขึ้นสิบ ผลลัพธ์ก็เพิ่มขึ้นสิบด้วย สิบสี่เพิ่มเป็นยี่สิบสี่เนี่ยเพิ่มสิบ สามสิบกลายเป็นสี่สิบก็เพิ่มสิบด้วยเห็นไหมสังเกตดีๆนะพวกนาย ต่อไป สี่สิบสองบวกอะไรเป็นหกสิบ อ่ะลองคิดสิ สองบวกอะไรเป็นสิบล่ะดูที่หลักหน่วยสองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หนึ่งกับสี่รวมกันได้ห้าแล้วนะดูที่หลักสิบนะหนึ่งสี่บวกกันได้ห้าแล้วนะห้าก็ต้องบวกอีก หนึ่งถึงกลายเป็นหกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสิบแปดไง สี่สิบสองบวกสิบแปดได้หกสิบอ่าถูกไหม ถ้าถูกก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะ ต่อไป ห้าสิบสามบวกอะไรได้แปดสิบคิดสิ <coughs> อ่ะ ดูที่หลักหน่วย สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หลักสิบหนึ่งกับห้ารวมกันเป็นหกแล้วนะ หกบวกอะไรได้แปด ก็คือสองเพราะนั้นคำตอบก็คือยี่สิบเจ็ดไงล่ะ โอเคไหม อ่า ต่อไป ยี่สิบเอ็ด บวกอะไร ได้เก้าสิบ อ่าเมื่อกี้ตอบยี่สิบเจ็ดนะ และตอนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดบวกอะไรได้เก้าสิบคิดสิ อ่ะ คิดเสร็จแล้วมาดูนะ หนึ่งบวกอะไรได้สิบ หนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อไปที่หลักสิบ ดูที่หลักสิบนะหนึ่งบวกสองเป็นสามแล้วนะ สามบวกอีกเท่าไหร่เป็นเก้าล่ะ ก็คือหก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือหกสิบเก้าไงยี่สิบเอ็ดบวกหกสิบเก้าเป็นเก้าสิบ นะ โอเคเรียบร้อยถ้าพวกนายทำตรงนี้นะ ถูกต้องหมด นะตอบคำถามที่ถูกต้องหมดแล้วล่ะ แสดงว่านายเนี่ยเข้าใจแล้วในการบวกเลขที่มันเป็นคู่สิบแล้วก็เข้าใจพื้นฐานการบวกเลขสองหลักเบื้องต้นแล้วด้วย นะ อ้าวต่อไป โอเคครับคุณครูผมเข้าใจแล้วครับไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ใครเข้าใจแล้ว เด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดกันต่อได้เลยนะครับ